อยู่กันในเกม Elite Strike อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นปืน MP5K BlackGold ให้ดูกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะเล่น สอง แมตช์อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมาทำให้ดูว่าปืนนี้มันดีหรือไม่นะครับ มาครับ ได้ห้องแล้วครับผม เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ดูครับว่าแมตช์นี้ผมจะได้สักกี่คิวนะครับ โอเคครับ ห้องนี้เพิ่ง เพิ่งแข่งครับ เพิ่งสกอร์เพิ่งศูนย์ศูนย์อยู่ครับ อืม เฮ้ย มาส่องอะไรแถวๆผมมา ฮะ อุ้ย เขาพยายามเอาสไนส่องผมนะ ผมว่าแล้วทำไมเขาไม่ยิง นี่ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้น่าจะบู๊ดี เดี๋ยวพี่นำทัพเองน้อง เฮ้ย ติดอะไรอะ โอ้ กำลังจะเดินนำเลย ติดพวก อืม ปืนนี้นิ่งยิง ยิงง่ายนะครับ แต่ว่า damage จะน้อยกว่า น้อยกว่า เอ เค ทองนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับ สำหรับปืนคนเบานะ เพราะว่าปืนคนเบามันก็ต้องเบากว่าพวก เอ อาร์ อยู่แล้ว อืม แต่ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ผมชอบสีมันนะ สีของปืนเนี้ย เพราะว่ามันเป็นสีทองไง สีทองแล้วก็ตัดกับสีดำ มันทำให้ดูเท่ขึ้นมานะครับผม เมื่อกี้ผมโดนยิงนะตรงตัวนี้แน่เลย อืม ไม่ตาย เพื่อน โอ้ เพื่อน ได้ใจเกินไปแล้วฝั่งนั้นน่ะ ให้มันรู้ซะมั่งว่าฝั่งนี้ก็โหด อุ้ย ผมเติมกระสุนแป๊บ โอ้ เพื่อนเดินเบียดกันน่ะ ผมจะโดนระเบิด เอ้า โอ้โห จบเฮกันเลยทีเดียว อุ้ย ผมก็โดน ผมก็โดน เอ็ม พี ไฟว์ ฝั่งนู้นยิงมาเหมือนกันนะ ผมโดน sniper สอยนะ เพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างบนด้วยไง ยิงยากครับ ไม่ตายได้ยังไง อุ๊ย โอ้ เสียดาย อุ้ย โดนสไนนัดเดียวจอดเลยครับ โหดจริงๆ อะไรนะจ๊ะ ให้มันรู้ซะว่าปืนคนเบาก็โหดได้ อืม น้อยหน่าไปกิน เฮ้ย ปืนกลเบานี่ก็เบาจริงๆนะ ยิงขนาดเมื่อกี้ยังไม่ตายเลย คิดดูทุกคน คิดดู ตาย อืม ล่วงเลย รู้สึกว่าปืนที่เขาใช้กันนี่ก็จะแรงกันนะ โดดยิงเก่งพวกนี้ อุ้ยผมติด เก็บสองสิครับ ถึงจะเก็บสองแล้วก็แพ้ไปแล้วผม แพ้เป็นที่เรียบร้อยครับ ถึงผมจะได้เอทแต่ก็แพ้ไปแล้วครับ เรียบร้อย สิบเจ็ดคิวนะครับผม สามสิบสองต่อห้าสิบนะ โอเค งั้นเรามาต่อกันด้านนี้ดีกว่าครับ ด้านเรือส่งสินค้าแล้วผม โอเคครับ ได้ห้องนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดไม่ค่อยสนุกหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มันผมอัดคลิปตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมนอนกันหมดแล้ว ผมเลยไม่กล้าเสียงดังนะ คลิปนี้ก็อาจจะดูเฉยๆนิ่งๆมาหน่อยครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามใช้การเล่นทดแทนให้นะครับ อืม เพราะว่าถ้าเป็นตอนเช้าผมไปทำงานนะ กลับมาก็กลางคืนละ ก็เลยเสียงดังไม่ได้อะ <laughs> เสียงดังไม่ได้ แม่ตื่น ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมผม ไม่เจอจ้าเหมือนบางคลิปนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ผม อัดตอนกลางคืนนะ เสียงดังไม่ได้ อื้อ โอ้ โดน เอ เค จัดการ อยู่ไหน อยู่ไหนกัน นี่คนหมด ข้อดีของ ล็อกเป้าแบบออโต้นะครับ เพราะว่า ข้อดีของมันนะ ก็มีนะ เพราะว่ามัน ล็อกเป้าให้ยิงง่ายขึ้น แต่ข้อเสียมันนะ ก็คือว่าเวลามันเล็งตัวไหนแล้ว มันก็จะเล็งตัวนั้นเลย เวลาเราหันไปยิงตัวอื่นมันก็ ช้าครับ กว่าจะสลัดหลุด เนี่ยครับ ข้อดีและข้อเสียของ ระบบล็อกเป้ายิงนะครับ อืม ไม่เห็นผมได้ยังไงกันนะ ผมอุตส่าห์ยืนอยู่ตรงนี้แล้วแท้ โอ้ยโห อย่ามาดูถูก เอส เอ็ม จี นะเฟ้ย แต่เราก็อย่าดูถูก เอ อาร์ ของเขานะครับ ตรงนี้ชัวร์ อุ๊ย ไม่ใช่ ตรงนี้ พวกนี้ได้ใจจริงๆ มายืนยิงหน้าป้อม เออ ตัวตัวก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็มาดิครับผม อุ้ย ตึงนะครับผม ตึง โอ้โห รอส่อง sniper อย่างเดียวเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับ เออ มาดูสกอร์ดีกว่าครับผม สกอร์ สิบเก้าต่อห้าสิบ นะครับ แพ้แบบขาดลอยเลยครับ ได้คิวไปแค่ สิบเอ็ด ตัวเองครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับผม ผมจะเล่นให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน ทีนี้ด่านไหนดีอะ เอาด่านนี้ดีกว่า นี่ โอเคครับ ไปครับ รอห้องเลยครับผม รอห้องกันไปก่อนนะ รอห้องกันไปก่อนนะครับ ได้ห้องแล้วครับ โอเคครับ ศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์อยู่ พี่อยู่ตรงนี้จ้อง เฮ้ย อะไรอะ ปืนอะไรอะ สไนป์วะน่ะ ยิงทีละนัดอะ เฮ้ย พี่อยู่ข้างหลัง หมอบ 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 อุ้ย ไฟนะโห โดนด้วยนะ อื้อหือ ตายยากตายเย็น sniper ทั้งทีมครับ ทีมผมนะ ยืนเรียงกันเป็นขบวนการเลยทีเดียว อุ้ย ปืนผมมาเล่นอีก เฮ้ย อะไรเนี่ย โดดยิง โดดยิงคือครองโลกนะครับ อุ๊ย กำลังปาระเบิดดักทางเลย เขามาดักทางผมก่อนนะ เร็วเพื่อนโต้เร็ว โอ้โห นี่เฟ้ย อย่ามาอยู่ด้วยกันดิ เดี๋ยวก็โดนคิวคู่หรอก เห็นไหม ว่าแล้ว ทำไมต้องมาแอบที่เดียวกันด้วยนะ อืม นั่งส่องคนในกันแน่เราอะ ชาติที่แล้วเกิดเป็นกบหรือไงฮะ โดดยิงเก่งจริงๆ โอ้โห เขาคิดว่าการโดดยิงนี้เป็นทุกอย่างสำหรับเขาเลยครับ อืม ผมเปลี่ยนปืนทำไม ผมจะเปลี่ยนกดโหลดกระสุน เป็นได้วะ เป็นก่อน โอ้ย หืม ผมจะไม่เต้นนี้ต่อไปละ ผมเกลียดการเต้น โอ้โห ร้องโอ้โหกันเลยทีเดียว อ้าว ชนะแบบงงๆครับ ตอนแรกส สกอร์เข้านำก่อนนะ ฝั่งนู้นสกอร์เขานำผมอยู่นะ ตอนหลังพลิกมาชนะเฉย โอ้ ชนะไปแค่ตัวเดียวเองนะ ห้าสิบต่อสี่สิบเก้าครับผม ชนะเขาไปแค่หนึ่งตัวเองนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นของผมแล้วก็ปืนกระบอกนี้ครับ ทุกคนคิดยังไงกับปืนกระบอกนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม หรือว่ามีอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกเสี้ยววินาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ลากันไปลาขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม